ตันสาธุชนวุธบริษัททั้งหลายและบรรดาประโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วโปรดสนับข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐานสี่สิบระการโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ สีลานุสติกรรมฐานสำหรับศีลานุสติกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระพิตรมารุมาศสันดาสัมาสมุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์คำว่าศีลานุสติอนุสตินี้ปรตามตามนึกถึงศีล นี่การเจริญศีลานุสติกรรมฐานนี้จึงไม่ใช้คำภาวนาว่าสีหลังสีหลังสีหลังถ้าหากว่าไปภาวนาแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ตรงตามจุดที่องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความประสงค์ความประสงค์องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีว่าให้ท่านทัางหลายตั้งใจใคร่ครวญอยู่เสมอถึงเรื่องของศีล ให้มีความรู้สึกอยู่เป็นปกติว่าเราเป็นผู้มีศีลแล้ก็ศีลของเรามีกี่สิบข้าบทที่จะพึงรักษาสำหรับ,บครวาตศีลที่มีความสำคัญก็คือศีลห้าประการสมณเณรมีศีลสิบประการแล้วก็ต้องมีเซฟเยวัตอีกเจ็ดสิบห้ารวมเป็นแปดสิบห้า สำหรับพิสุก็มีสิขาบทสองร้อยี่สิบเจ็ดเป็นอนาสินแต่ละท่านที่จะพึงปฏิบัติองค์สมเด็จพระสรน์ส,สัททิโสภาคให้ใช้จิตกำหนดอยู่เสมอว่าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งหรือว่าทั้งหมดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำ เราจะประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่โมหมองหรือขาดทะลุมีการปฏิบัติศีลถ้าว่าถึงเรื่องพิสุสมณเณรก็รู้สึกว่ามีสภาวะหนักที่ผู้ที่ว่าหนักก็เพราะว่าจะต้องรักษาสิกขาบทมากวยกันแต่ต้วว่าวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะครว่าวาิสัย ว่าพิสุทธิ์สมณีนั้นมีกิจที่จะต้องทำอยู่โดยเฉพาะแล้วเพราะมีภาวะว่างกว่าครวาติสัยมากย่อมมีโอกาสที่จะไขชวนพบทบุท,บท,บทวนถึงที่ขาบที่ตนจะเพึงปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินน่นองค์สมเด็จตัวทรงสวัสดีโซภาคทรงแนะนำว่าถ้าจะให้ศินบริสุทธิ์ก็รู้สึกว่าจะไม่หนักอะไรนะัก ถ้ารู้จุดของเหตุนั่นก็คือองสมเด็จพระบรมโลกเกชสรงตรัสว่าถ้าเรามีพรมิหารสี่ครบถ้วนเมื่อมีพรมิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ไม่ว่าสินอะไรทั้งหมดมันก็ดีตปหดทุกอย่างแต่ว่านอกจากจะมีพรมิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ยังดีไม่พอต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจไว้เสมอ มื่อมีสติสมัมปชัญญะควบคุมกําลังใจแล้วถ้าสติสมัมปชัญญะมากเกินไปก็มักจะเฟอเหมือนกันท่านศีลที่จะทรงได้ดีอีกได้นั้นอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือต้องมีปัญญาเข้าไปควบคุมปัญญากับสตินี่ต้องเท่ากันถ้าสติมากไหมมากไปก็ฟุ้งไปอีกปัญญามากไปก็ฟุ้งเกินไปเวลาสตินึก ปัญญาก็ควบคุมไอ้สิ่งที่ตัวนิไว้เนี่ยมันถูกต้องตามสิขาบทที่องค์สมเด็จตัสมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไหมเมื่อใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ถ้าจะให้ดีไปอีกให้บริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องมีหิริละโอตปะเพื่อมีความละอายในจิตที่เราคิดว่าเราจะทำลายศีล เกรงกลัวผลของความชั่วที่จะที่จะเกิดจากสินถูกทำลายแล้วถา้าบรรดาสาวกขององสมเด็จตระาทีแก้วทุกท่านทรงกำลังใจยอยู่ได้อย่างนี้คือหนึ่งมีพรม,มีหารสี่สองมีสติสามมีสัมปัชญะสี่มีบัญญาห้ามีฮิลิลิโอตปะ แลกวแถมเจ็ดอหกแล้วหกถ้าเราจะมีอะไรคมอีสกนิดกันดีไหมหรือไม่ต้องก็ได้เอาแค่นี้ก็ตรงตัวเป็นอันว่าอันดับแรกให้ทรงพรมีหารสี่ไว้เป็นปกติเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตตามีจิตอ่อนโยน ไม่ช้าที่สียาใค่โอเมฆขาวางเฉยเมื่อกำลังใจที่จะเข้าเหตุใดๆที่จะเข้ามาถึงตนนี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สตินึกไว้ว่าสิ่งของเรามีกี่สิขาบทมีสัมปชัญญะรู้สึกต,ตัวว่าสิขาบทนั้นๆบกพร่องบ้างหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ต้องใช้ปัญญาวะาศีลี่องค์สมเด็จสัศมาสมพุทธเจ้าทรงแนะนําเรามีประโยชน์เพียงใดหรือไม่ถ้าเราป้องกันส่วนใหญ่ไว้นั่นก็คือใช้ฮีริโลตปะใช้ความอายความเกรงกลัวผลความทั่วที่เกิดจากการทําลายศีลทั้งนี้ทั้งหมดที่จะปรากคืึมันได้ก็อาศัยศรัทธาเป็นสําคัญ ที่มีความเชื่อความเคารพในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าถ้าทรงคุณธรรมทั้งหมดได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธมริษัตทั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสิ่งครบถ้วนไม่ว่าสินเล็กสินกลางสินใหญ่สินเล็กหมายถึงสินห้าสินกลางหมายถึงโมสตศีนสินสิท ถ้าสินใหญ่ก็คือสินสองรอยยี่สิบเจ็ดของบิเขาไม่สุทั้งหลายเป็นอันว่าการที่จะสรงสินให้บริสุทธิ์จริงๆต้ออาศัยคุณธรรมนี้ทั้งหมดเขา้าประกอบจึงจะเป็นผู้มีสินบริสุทธิ์ครบถ้วนนี่เป็นอันว่าเป็นอันเข้าใจแล้วนะนี่คำว่าสีนนี่แปลว่าปกติ ปกติเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้นเป็นปกติสำหรับสี่ขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดจะไม่พูดถึงสี่ขาบทสิบก็จะไม่พูดถึงสี่ขาบทปลายก็จะไม่พูดถึงสี่ขาบทห้าจะพูดราะว่าสี่ขาบทห้านี้สามารถคุมได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทั้งสองอย่างถ้าอารณมอย่างนี้จะทรงได้ต้องอาศัยสติสมัมปชัญญะคุมจิตว่ามันมีเมตตากรุณาอยู่เสมอและการที่จะจะเอาสติสมัมปัญญะเข้าคุมก็ต้องมีปัญญาไว้ด้วยมีปัญญาคอยพิจรารณาตามกระแสประธรรมเทศนาที่เรื่องศีล แต่ว่ากันจริงๆถ้ามีปัญญามีสติสมัญญามีหินิโลตปะมีศรัทธาหมดศินสิขาบทหนึ่งก็ไม่หายเพราะเราไม่น่าดา่านเราเป็นคนอายอายความชั่วเราไม่ใช่คนกลา้าเราเป็นคนกลัวกลัวผลของความชั่วจใจผลเนื่องการทําลายสินนี่ในเมื่อสามารถเราทรงศินได้ดีโดยเฉพาะสินห้า ความจริงก็ขอไม่ยากนะปานาติบาบพระพุทธเจ้าว่าจงอย่าฆ่าสัตว์ชีวิตเมื่อการฆ่าสัตว์ชีวิตทำร้ายร่างกายเขาพิจาร่าเขาผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเราจะมีปัจจัยของความทุกข์มันจะไม่พบไม่พบผลของความสุขเพราะนั้นเมื่อเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเราเขาจะก็เราจะฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเราเราจะหาความสุขมาจากไหนหากว่าเรามีความเมตตาปราณีมีความรักมีความสงสารซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุขอันนี้มาจากเมตตาและกุณลนานมี่การจะยื้อแย่งทรัพย์สินเข้ามุนคนอื่นก็เหมือนกันถ้ารักเราสงสารเราก็ทําไม่ได้ เมื่อเรารักเขาเราสงสารเขายอมรับทับถือในทรัพย์สินของเขาเพาเขาหามาได้ยากเราไม่ทําเราก็เป็นที่รักของเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขสําหรับคนรักก็เช่นกันถ้าเรามีความประสงค์จะยื้อแย่งคนรักของคณอื่นแล้วก็ก็คิดถึงกําลังใจของเราบ้าง เมื่อคนที่เรารักนะเรามีความปรารถนาใครจะให้เขาไม่ใครมาแย่งคนรักของเราไหมเรามีความไม่ต้องการชั้นใดคนอื่นก็มีความรู้สึกฉันนั้นดังนั้นในเมื่อเรามีเรารักในคนรักไม่อยากไม่อยากให้ใครมายื้อแย่งหรือไม่ต้องการให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้ามาทําลายจิตใจในด้านนี้เราก็ไม่ทําเสีย มีจิตสันโดษจินดีเฉพาะคนรักที่เป็นสิทธิของเราเท่านี้เรากขาเขาก็มีความสุขไม่แตกเราในความสามัคคีสำหรับในด้านวาจานี้ที่องสมเดชเจิินสีนทรงตรัสให้ใช้วาจาจริงพูดตรงพูดเพราะคือไม่พูดผดไม่พูดคำหยาบไม่โยแยงได้กแกงแสวบุคนอื่นให้ก็แตกเรากัน ไม่พูดวาจาสำรกากให้เป็นที่ระคายเคืองใจของบุคคลอื่นใช้วาจาจริงใช้วาจาอ่อนหวานใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตเป็นคติที่เป็นประโยชน์ก่บ,บุคคลผู้รับฟังเป็นอันว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้เราจะไปไหนก็ยังเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็มีความสุขผู้รับฟังก็มีความสุข เพราะต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีมาจากไหนก็สุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าสุรามีไรเป็นปัจจัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทอันนี้องค์สมเด็จพระบรม,มโลกนาถทรงแนะนำว่าจงหยุดยั้งเสียย่าดื่มมันตามมุติที่เราเมาชีวิตมันก็พออยู่แล้ว ถ้าไปเมาเหล้าเขาอ,อีกความเมาม,มันเพิ่มก็ไม่ใหญ่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอนันว่าศีลถ้าเราเพื่งรักษาได้จะพาอสิขาบาท่าประการอันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตาม,มารบรมศาสันดากล่าวว่าเป็นปัจจัยแห่งความสุขโลกนี้ทั้งโลกถ้าต่างคนต่างมีศีลทั้งหมด ก็จะต้องไม่เสียเวลาในการระพวดระวังป้องกันอันตรายทย่เพิ่งเคยกับตนไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่ป้องกันทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่เพิ่งหายและก็ไม่จะไม่มีภัยจากการระแวงสงสัยในการยื้อแย่งความรักสิ่งกันและกันไม่ต้องทสร้างความไม่สบายใจในเวลาที่ฟังฟังวาจาที่เป็นประโยชน์แก่คณอื่นที่เราก็มีความสุข นี่เป็นอนุวาศีลเป็นปัจจัยของความสุขสีลเป็นที่นำเป็นที่มาแห่งความสุขถ้าเราไม่ดื่มสุรามีไรสติสัมปชัญญะเราก็สมบูรณ์ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์ท่านหลายมีศีลบริสุทธิ์เป็นเอกขตารมมนี่การที่แค่เจริญสีลานุสติกรรมาฐานนี่ก็ไม่มีอะไรมาก วันหนึ่งวันหนึ่งต้องเดินลืมตาขึ้นมาเชื่องกว่าจะหลับลงไปใหม่แล้วก็ตั้งใจนับสีขาบทใคร่ควรสีขาบทต่างๆที่จะพึงปฏิบัติว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ยอมทำลายสีลเด็กขาดถ้ามืเอินมันทัง้งมันพลาดไปบ้างก็ขวาวสติสัมปญญาเขาควบคุมไว้ ว่าสิขาบททั้งหลายที่ศึกษามาจากศาสนาขององค์สมเด็จไปจอมใจเราจะไม่ยอมละเมิดเพราะว่าถ้าคืนละเมิดแนละ้วมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่ละเมิดมันก็เป็นปัจจัยของความสุขนี่ว่ากันเรื่องศีลเมื่อทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ค่อยปรับปรุงใจไปวันละเล็กวันน้อยมันก็มีการบุกอลบ้างในระยะแรกเป็นของธรรมดาไม่เป็นของใหม่ ถ้าเราสนใจจริงๆแล้วในที่สุดไม่ช้านไม่นานเท่าไร่กำลังใจในการรักษาสิ่งก็จะทรงตัวที่เรียกว่าเป็นเอกคตารมความจริงขณอของเรานี่ก็มีมากนะสำหรับครวาตสำหรับตานีต้องระมัดระวังให้ดีครวาดในที่ดีก็มีมากเรื่องศีลห้าบริสุทธิ์นี่มีเยอะ ในการเคารพในพระไตรสรนาคมก็มีเยอะคนที่จะไม่ถ้าไม่เคารพในพระไตรสรนาคมก็มีศีลไม่ได้คนที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้ก็เพราะจิตใจเคารพในไตรสรนาคมคือพระพุทธธรรมประสงค์มีความจริงในกรรมฐา,านสี่สิบนี่เราศึกษาจะมาเพียงสองตอนตอนแรกก็ได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ เรานึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นศสนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์ตอนนี้เราก็มาว่ากันใหม่วันนี้เรามาว่ากันศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นปกติระมัดระวังสีลงเป็นอารมณ์นีตาหากว่าท่านหลายทรงสีนด้วยกำลังใจบริสุทธิ มีจิตใจเป็นเอกคตารมณ์ในกำลังของศีลศีลจะไม่ขาดตกบกพร่องเพราะอาศัยเจตนาเป็นสำคัญนี่เฉพาะครวาดนะจมเฉพาะมีสุตสมณี่น,นมีทั้งเจตนาและไม่เจตนาบางสิขาบทต้องตั้งใจระมิดจึงจะ,ะจึงจะเข้าถึงการบกพร่องไเรียกว่าศีลจะบกพร่อง บางสิขาหมดนี่ไม่ต่างใจท่านก็เอาเหมือนกันมีทั้งจิตอกะเชื่อได้จิตคือตั้งใจและอจิตตกะไม่มีจิตเชื่อผลคือไม่ได้ต่างใจคันนี้ต้องระวังให้ดีนีตัวาว่าสิงคนท่านครบทวนบริบูรณ์ความจริงคนมีศินบริบูรณ์นี่สังเกตง่ายนะถ้ามีเมตตาปราณีมีความกตัญญูรู้คุณ ไม่แข็งดีไม่แข็งดเด่นมีแต่ก็มีแต่กายเกื้อกูลดูตัวอย่างที่นาวิสาขามหาอุบาสิกาหรือว่าท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีมีแต่เพียงเป็นผู้ให้ถ้าใครได้ดีพอยินดีด้วยสนับสนุนในการดีเขางมคนอื่นถ้าศินบริสุดอย่างหนึง่งมีความเคารพต่พระพุทธเจ้าจริงจังอย่างหนึง่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน เพราะว่าในที่ในมมบาลีกล่าวว่าพระโสดาเกศกิตาคาเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เพราะท่านเอาเพียงเฉพาะศีลเท่านั้นศีลมีความสําคัญถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วศาสนาคมก็ครบเพราะว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีความเคารพในพระธรรมเรามีความเคารพในพระสงฆ์เราจึงยอมปฏิบัติในศีล แันนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นของไม่ยากถ้าเราตั้งใจอย,ยากจะทรงใจจริงๆการเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีแล้วการเคารพในพระธรรมเรามีแล้วการเคารพในพระสองฆ์อริยสงฆ์เรามีแล้ว เหลือแต่ศีลเพื่อความบริสุทธิ์ก <men> ็จงมีความรู้สึกไว่าศีลห้ารายการจะขาดได้เพราะการตั้งใจเป็นสาคัญถ้าเราไม่มีเจตนาจะทําอย่างมดมันเดินมาเดินไปเรามองไม่เห็นเหยียบมดตายศีลไม่ขาดไม่เห็นแล้วยกขาไม่ทันจะย่อก้าวจะเท้าวางลงไปยกไม่ทันทรงตัวไม่อยู่ก็เอิน่น ถ้าไปเหยียบโมตายโดยไม่เจไม่มีเจตนาจะฆ่าสิงก็ไม่ขาดแล้วยุงมันมาเกาะก,า,กายหวังจะลูกไล่ให้มันไปบังเอิญไปกระทบมันตายเข้าโดยไม่มีเจตนาอย่างนี้สิงก็ไม่ขาดเป็นนั้นว่าถ้าท่านทรงสิงบริสุทธิ์แล้วก็มีศาสนาค,มค่มขบอย่างนี้เรียกว่าประสูดานให้ราพูักันในด้านปฏิบัติ นี่สำหรับถ้าเราจะเริยนสีรานุสติกมาฐานมั่นคงอย่างนี้เมืม่อมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงในคุณพระรัตนตรัยด้วยถ้าหากว่าเราจะสีรานุสติกมาฐานนี่กับไตรรันาคมทั้งสามรายการทำให้เป็นวิปัสนาญาณแด้ความจริงข้อนี้ก็เป็นมิปัสนาเหมือนกันนะ ที่เพราะว่าเราจะต้องรักษาศีลบริสุทธิ์อย่าเราเป็นผู้ดเจ้าเ็าก็นึกถึงความตายเป็นสาคัญแล้คิดว่าตายกกชาตินี้แล้วนั้นเราจะไม่ไปอบายภูมิมีความรู้สึกคือมีปัญญาอยู่บ้างสาหรับพระโสดาบัน่า้กล่าวว่ามีปัญญาไม่มากมีสมาธิไม่หนักพระโสดากกษธาคา มีปัญญาเล็กน้อยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่มาเคารพในรัตนตรัไยถ้าเราไม่มีปัญญารู้ผิดรู้ชอบเราก็ไม่มารักษาศีนเนราอศีนที่จะบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยพรมีหารสีแต่คนเป็นเลวไม่ใช่คนดีไม่มีใครขเขาเจริญพรมีหารสี่ร <c oughs> ต่มงีเพราะอะไรท่างนี้ก็เพราะว่าคนเลวไม่ต้องการความดีถ้าการมีพรม,มีหารสีมีแต่กายเคืือคูณ ไม่ช้าไม่เย้แยงไม่แข็งดีไม่ทําอะไรทั้งหมดให้เป็นที่สเตือนใจคนมีแต่การสนับสนุนนี้เมื่อท่านปฏิบัติในศีลานุสติกรมกรมฐานครบถ้วนท่าน,ท,านท่านปฏิบัติในอนุสติสามรายการครบถ้วนอพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ ตามนักถึ้งความดีพระพุทธธรรมประสงค์แ้าตามนักถึ้งความดีของศีลที่ขาบทขรงศีลเมื่อมีอารมณ์คงอย่างนี้ท่านเรียกว่าประสูดาบันถ้าว่าเราต้องการจะเป็นอันต์จะทำยังไงตอนนี้กำลังใจเหยียบย่างก้ามาสู่โลกุตระจิตเอจิตที่เป็นโลกุตระเลยโลกยิยะแล้วอันนี้ไม่ยากอย่างนี้ไม่อยาก ถ้าจะเป็นต้องการเปาารรหันก็กำลังใจมันเข้าเขตปณิพานแล้วนี่แล้วก็จับตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมหาปฏิปทานสูตรทุกตอนลงเหมือนกันหมดว่าร่างกายนี้แล้วเวทนาก็ดีจิตก็ดีทรรมก็ดีที่เกิดการลงของใจแล้วก็ไม่ว่าเพียงเท่สักว่าเราเห็นเท่านั้น เพียงสักแต่ว่าเพียงนึกถึงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นที่ได้ว่ากายภา,ายในขอร่างกายของเรากายภายนอกขอร่างกายของบุคคลอื่นท่าันบอกว่าจงยาเยึดถือร่างกายของเราด้วยจงยายึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยและว่าจงยาเยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกนี้ด้วยทั้ทงนี้ก็เพราะว่าคนที่มีเสียงอย่างเรา คนที่รับรับสนาคมทรงสรนาคมอย่างเราทุกคนต่างคนต่างก็ตายหมดอย่างองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงเป็นอัจาริยะมนุษย์แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้ตลอดกาลตลอดสมัยในที่สุดองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ต้องทิ้งรีระร่างของพระองค์ แะ่นั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องทิ้งสรีระของพระองค์เพียงใดเราก็ต้องคิดว่าร่างกายของเราเราก็ต้องทิ้งอย่างนั้นเหมือนกันร่างกายของบุคคลอื่นเราก็เขาก็ต้องทิ้งเมื่อทิ้งไปแล้วทุกคนไม่สามารถจะนำทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ติดตามไปได้ถ้าว่าเรายังเกาะกายเกาะทรัพย์สินเกาะบุคคลอื่นเพียงใดเราก็ต้องเกิอดอีก อย่างเดือวที่ทรงแตะด,ดำกากีสาโคตมีว่ามัจ,าจจุราชจงฆ่าชีวิตของคนนี้ลงไปสู่บายภูมิเพราะบุคคลนั้นมีอารมณ์ใจไม่เต็มถ้าบรรดาแทนพุทธบริสันท์หลายคงกำลังใจอย่างนี้ที่ว่าถ้าภาพร่างกายนี้มันไม่มัจะพังก็เชิญร่างกายของบุงคคลอื่นจะตายก็ช่างไประไร ื่อตายแล้วทรัพย์สินน้งหลายเ่านี่มันจะไปไหนก็ช่างก็มันไม่มีความสําคัญสําหรับเราร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเชื้อสายของความทุกข์ไม่เป็นไม,ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่มีความปรารถนามันต่อไปถ้าชีวิตเงอยโยทรงโยเพียงใดเราก็จะพึงบริหารร่างกายตามหน้าที่ถ้าชีวิตเินรีมันจะสิ้นไปเมื่อไรเราก็ไม่จะเทืียนใจ ก็ามีความสุขใจถ้าวางชิ้นได้เพียงเท่าน้บรรดาท่านพุทธบริษัทธ์ทั้งหลายก็ชีอว่ากําลังใจของท่านเข้าถึงอราทับผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนาถ้าเราสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทธ์ทั้งหลายโดยทุนนาการเวลาที่จะแนะนําก็หมดแล้วต่อี่นีไปขอาบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์ทั้งหลาย ทรงกําลังกายกําลังใจให้เป็นไปตามความต้องการของบรรดาเทพุทธบริษัทที่ศึกษามาจงกว่าจะได้เวลาที่ส่านเหนว่าสมควรสวัสดี